สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้กามาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางน้องยูริสู่ฟังเด้อครับน้องยูริโตเกียวมิวสิกเนาะครับเมาแล้วกาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ น้องยูริไม่ทำให้ผิดหวัง แต่เพจดังเตือน ระวังน้องคอปเตอร์แซงเพราะเหตุผลแบบนี้ ปาดเกิดอีหยังขึ้นน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับก็คือว่าแบบนี้เนาะครับล่าสุดนะครับทาง คมชัดลึกอวอร์ดนะครับพี่น้องนะครับก็คือก่อนก่อนหน้านี้นะครับเพิ่นสิได้มีการ มาลงนะครับว่ารายชื่อนะครับที่สิเข้าไปชิงนะครับในการโหวตรอบสุดท้ายนะครับที่แรกสิมีห้าคนนะครับพี่น้องตอนนี้ทางคมชัดลึกอวอร์ดเพิ่นก็ได้ลงข้อมูลนะครับก็ตอนนี้จะเหลือแค่สามคนนะครับพี่น้องก็สิมีน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็มีน้องน้องยูริโตเกียวมิวสิกแล้วก็ คนที่สามก็คือน้องคอปเตอร์ณัฐกรวงศิลป์นะครับพี่น้องหรือว่าน้องคอปเตอร์ศิลปินวงภูไทยนั่นแหละครับพี่น้องก็คือถึงแม้ว่าตอนนี้สิบ่ได้ประกาศออกมาเป็นทางการพี่น้องแต่ว่าก็สิเหลือตอนนี้เหลือแค่สามคนเพราะว่าเพิ่นสิคัดเอาสามคนนะครับไปโหวตในรอบสุดท้ายหลังจากนั้นนะครับทางเพจสบายดีทูเดย์เพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจสบายดีทูเดย์นะครับเพิ่นโพสต์ว่า คมชัดลึกอวอร์ดรอบสุดท้ายกำลังจะเริ่มว่าซั่นครับพี่น้อง ทุกอย่างจะถูกนับใหม่หมดนะครับ ทุกอย่างก่อนหน้านี้ที่มีการกดไล่นะครับพี่น้องว่าผู้ใดได้หลายได้หน่อยอันนั้นเพิ่นสิลบออกเบิดเลยครับพอโหวตรอบสุดท้ายสิเริ่มนับหนึ่งใหม่เบิดนะครับ แล้วบัดที่นี่นะครับเพิ่นก็ว่านะครับบ้านนักร้องนะครับวงเล็บเกือบดังนั้นนะครับเน้นทุ่มโหวตอย่าประมาท รอสัญญาณส่งยูริให้ไปถึงฝันนะครับกาเพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อดอกพี่น้องนะครับแต่ว่าความหมายกะทีอันนี้ส่วนตัวผมเด้อครับกับหมายถึงน้องคอปเตอร์นี่แหละครับอันนี้อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่ามันเหลือแค่สามคนแล้วนะครับแล้วบัดที่นี่ความหมายก็คือว่าอย่าประมาทนะครับเพราะว่ารอบสุดท้ายสิเป็นการโหวตนะครับโดยการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับซึ่งถ้ารายละเอียดมีการอัปเดตว่า หนึ่งข้อความต่อจากบาทนะครับสามบาทหรือว่าหกบาทแบบนี้ครับพี่น้องถ้ามีการอัปเดตเดี๋ยวผมสิเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังอีกเทียนึงเด้อครับแต่ว่าตอนนี้นะครับก็คือรายละเอียดนะครับก็คือเพิ่นยังบ่ทันอัปเดตออกมานะครับแต่รอบสุดท้ายนะครับสิเป็นการโหวตโดยส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับพี่น้องทางเพจสบายดีทูเดย์เพิ่นก็เลยเตือนนะครับว่าเพราะว่าเอาตรงๆนะครับพี่น้องทางน้องคอปเตอร์นี่เพิ่นก็มีแม่ฮักนะครับพร้อมที่สิทุ่มอยู่แล้วนะครับพี่น้องประมาณนี้พร้อมที่สิทุ่มโหวตเพื่อ โหวตน้อง คอปเตอร์อยู่แล้วประมาณนี้ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ทาง เอฟ ซี ค่ายโตเกียว เอฟ ซี น้องยูริก็เยอะเหมือนกันนะครับ งานนี้เรียกได้ว่าลุ้นกันไปยาวๆเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ เต็งหนึ่งก็ยังเป็นน้องอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ผลสุดท้ายก็เดี๋ยวค่อยไปรอลุ้นกันอีกทีนึงว่าผลโหวตสิเป็นจังไดหรือเพิ่นสิให้เริ่มโหวตมื้อใดรายละเอียดเป็นจังไดเดี๋ยวผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังอีกทีนึงเด้อครับนะครับผม พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ